แทนนางดีกว่าเธอมานั่งเฝ้าข้าวโพดไว้เร็วเธอโทรศัพท์อยู่ตรงนี้ด้วยอันนึง น้องน้ำหวานขอบคุณค่ะนะคะจากจีน่านะคะ ทุกคนไป เราจะมานั่งชิงช้าแทนนางเราจะเวียนหัวไหม น้องน่ารักแน่เห็นไหมน่ารักก็ส่งสัญญาณมาอย่างเงี้ยค่ะเนาะพี่เจนเนาะเราต้องอย่างเงี้ยค่ะต้องอย่างนี้มาก่อนแล้วเราก็จะรู้กันนะคะ เราจะรู้กันเดี๋ยวใส่ประแจให้น้องน่ารักก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะทุกคนค่ะขอบคุณมากๆเดี๋ยววันหน้าเติมให้นะคะจากปาเมลาขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะปาเมลาจ๋าขอบคุณมากๆป้าตู่สวัสดีค่ะป้าตู่เพนยังไม่ถึงชลบุรีเลยป้าตู่วันนี้เดินทางกลับมาจากบ้านแม่แล้วค่ะจากขอนแก่นแล้วนะคะ เอ่อไปตามไปไปหาดวงใจมาค่ะดวงใจสองดวงนะคะอยู่ที่บ้านนะคะ ไปตามหาดวงใจมาแล้วนะคะน้องน่ารักนะคะใส่ประแจให้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะป้าตูนะคะจากจีน่านะคะป้าตูบอกว่าสวัสดีค่ะคุณเจและทีมงานนะคะน้องน่ารักบอกว่าป้าตูป้าตูนะคะสวัสดีค่ะป้าตูนะคะจากปาแม่ลานะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมากๆเลย ปาแม่ลาบอกว่าสวัสดีค่ะป้าตูนะคะน้องน่ารักกับป้าตูสวัสดีค่ะนะคะ คาดว่าเราน่าจะอยู่ตรงนี้อีกสักประมาณไม่ ถึงหกโมงอะค่ะถึงหกโมงอะพอดีอะพอดีลงไลฟ์พอดีอะได้กี่นาทีก็ช่างมันเถอะไม่เป็นไร เราก็ถ้าไฟเราเต็มเราก็เดินทางต่อแล้วค่ะเดี๋ยวก็ต้องไปลงที่ลาดกระบังไปส่งนางก่อนไปส่งจีน่าก่อน พอส่งจีน่าเสร็จแล้วก็ ขึ้นมอเตอร์เวย์ต่อ ขึ้นมอเตอร์เวย์ไป ไปชลบุรี ดวงใจอยู่ชลบุรีก็อีกดวงหนึ่ง <laughs> ดวงใจชลบุรีก็อีกดวงหนึ่งนะคะ น้องน่ารักบอกจีน่าขนมขอบคุณนะคะขอบคุณน้องน่ารักด้วยนะคะคนชอบกินสวัสดีค่ะจากป้าตู่นะคะคุณศรีวันก็บอกว่าคุณเจนสวัสดีค่ะนะคะอ่าพี่ศรีวันสวัสดีค่ะนะคะจากคนชอบกินบายจีน่านะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณไปเดินไปใกล้ๆบ่อน้ำ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะ สวัสดีค่ะคุณจีน่านะคะจากคุณศรีวันนะคะ ตอนขึ้นไลฟ์ใหม่ๆก็เสียงจีน่านั่นแหละค่ะทักทายพี่ๆเพื่อนๆให้นะคะ เสียงเสียงคุณจีน่านั่นแหละทักทายพี่ๆเพื่อนๆให้ พอดี ชาร์จไฟเสร็จก็ไปเข้าห้องน้ำห้องท่าอะไรกันนะคะ กำลังขับรถค่ะขับขี่ปลอดภัยนะคะคุณศรีวาน ขับขี่ปลอดภัยนะคะเดินทางปลอดภัยค่ะให้ดูน้ำพุใกล้ๆนะคะ คุณรัตนาพรสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณรัตนาพร ขอบคุณคุณรัตนาพรนะคะคุณรัตนาพรขออภัยด้วยนะประแจหลุดไปนะคะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นใส่ให้นะคะแต่ว่าโทรศัพท์ตัวเช็คมันอยู่ตรงโน้น มันอยู่ตรงโน้นค่ะน้องน่ารักบอกคุณรัตนาพรสวัสดีค่ะคุณรัตนาพรสวัสดีค่ะ จีน่า จีน่าหนูเดินมาเดินออกมาจากโทรศัพท์เครื่องรองแล้วค่ะพี่รัตนาพรจ๋าเพนขอโทษด้วยนะ สิบสามท่านกับสิบหกไลค์ขอบคุณนะคะ น้องน่ารักบอกคุณรัตนาพรสวัสดีค่ะปาแม่ลาบอกว่าสวัสดีค่ะคุณรัตนาพรนะคะคุณรัตนาพรบอกว่าน้องน่ารักสวัสดีค่ะนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะวันนี้น่าจะไม่ได้ใส่ประแจพี่ๆเพื่อนๆหลายท่านเลยนะคะ มีโทรศัพท์อยู่เครื่องเดียวนะคะ ปาแม่ลาอ่าคุณรัตนาพรบอกว่าคุณรัตนาพรบอกว่าสวัสดีค่ะน้องปาแม่ลานะคะจากคุณรัตนาพรนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะทุกท่านค่ะ เราจะอยู่ด้วยกันอีกสิบนาทีนะคะอีกสิบนาทีก็จะลงไลฟ์แล้วล่ะอยู่กันแบบไม่นานคาดว่าอีกคาดว่าถึงหกโมงตรงอ่ะไฟน่าจะเต็มรถพอดี ไฟน่าจะเต็มรถพอดีอะค่ะ โอ้ มองไกลๆถ้าเกิดเราไลฟ์แนวตั้งก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่จะไกลเนาะน้องลูกพลับมาแล้วขอบคุณน้องลูกพลับค่ะ ขอบคุณน้องลูกพลับนะคะ น้องลูกพับบอกทักทายรวมค่ะนะคะจากน้องลูกพับนะคะกำลังใจจากน้องลูกพับแล้วก็จากคนชอบกินบาจีน่าด้วยนะคะขอบคุณมากๆพี่ศรีวันก็ให้กำลังใจมานะคะพี่ศรีวันขับขี่ปลอดภัยนะคะน้องลูกพับสวัสดีค่ะจากคนชอบกินนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะ แปดท่านกับสิบเจ็ดไลค์ที่อยู่ด้วยกันนะคะขอบคุณมากๆ ได้กลับบ้านไปหาพ่อหาแม่เราก็เนาะสบายใจเห็นท่านก็ อยู่ดีมีความสุขนะคะเราก็โชคดีอย่างหนึ่งพ่อแม่เพนแก่แล้วนะแต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งคือว่าทั้งสองท่านเลยไม่มีโรคประจำตัวใดๆทั้งสิ้นนะคะพ่อก็แข็งแรงนะคะแม่ก็เคยผ่าตัดอะไรมาแต่ว่าโรคประจำตัวที่จะต้องกินยากินยาตลอดอะไรเงี้ยไม่มีนะคะไม่มี พูดถึงไลฟ์ลืมกดไลค์มากลับมากด <laughs> ขอบคุณนะคะพี่ศรีวันจ๋าขอบคุณมากๆเลยขอบคุณนะคะกำลังใจจากน้องลูกพลับจากปาแม่ลาแล้วก็จากอ่าจีน่าด้วยนะคะ